สวัสดีครับ ผมโจ๊กเกอร์จาก TechUpper นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ครับผม Kospet นะครับผมรุ่น T3 Ultra นะครับหรืออีกชื่อนึงนะครับ Kospet Tank T3 Ultra ครับผม มาดูกันนะครับว่าในกล่องมีอะไรบ้างครับ เปิดมานะฮะจะเจอตัว Smart Watch เลยนะครับผมนี่เป็นแผ่นรองนะซึ่งตัวนี้จะเขียนด้วยนะครับว่ารองรับนะครับมาตรฐาน military grade นะครับผมมาตรฐานทางการทหารนะฮะ ในมีอะไรบ้างนะครับ ภายในจะมีกล่องย่อยนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นกล่องย่อยนะครับ ข้างในนะฮะจะมีตัวแท่นชาร์จครับนี่เป็นแท่นชาร์จนะฮะรองรับแม่เหล็กด้วย แล้วก็ข้างในนะฮะที่แปลกมากๆก็คือว่าตัวนี้มาพร้อมกับนี่ด้วยครับผมจะมาพร้อมกับตัวกระจกกันรอยนะครับ นี่แถมให้เลยนะฮะกระจกกันรอยนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ในการติดกระจกกันรอยนะฮะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะนอกจากนี้ก็จะเป็นนี่ครับผมเป็นคู่มือนะฮะนี่ สำหรับ Kospet นะครับ Tank T3 Ultra รุ่นนี้นะครับ body สวยมากนะฮะอย่างที่เห็นนะครับ body สวยมากเลยนะฮะดีไซน์สวยมากนะครับวัสดุเนี่ยเป็นสแตนเลสด้วยนะ ดูดีมากๆเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าดีไซน์เนี่ยเอาไปโชว์ให้ใครดูเนี่ยก็เดาไม่ถูกเลยฮะว่าราคาเท่าไหร่ เพราะว่ามันดูพรีเมียมมากๆครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับ Kospet Tank T3 Ultra นะครับดีไซน์สวยมากนะครับ ออกแบบแนวเท่ๆนะฮะถึกทนนะฮะสมกับที่ได้มาตรฐานทางการทหารนะครับ military grade นะครับ body เป็นสแตนเลสนะ หน้าจอเป็นกระจกนะฮะ Gorilla Glass 3 ดูดีมากๆเลยนะครับ เป็นหน้าจอ AMOLED ด้วยนะครับ สีสันสดใสนะครับ และสู้แสงมากๆ ตอนนี้สามารถปรับความสว่างได้นะ นี่ผมปรับแค่ครึ่งเดียวนะ สามารถปรับสุดได้ขนาดนี้เลยนะครับ นี่นะครับแสงสว่างเนี่ยดูดีมากๆนะ เพราะว่าสามารถใช้งานกลางแจ้งได้สบายๆเลยครับผม หรือว่าตอนก่อนเวลานอนนะ คุณสามารถปรับให้มันมืดสุดได้ นะครับ เพื่อที่ว่าเวลาคุณใช้งานเนี่ย คุณจะรู้สึกว่า เฮ้ยเวลาเราเผลอพลิกข้อมืออะไรเงี้ยตอนกลางคืนมันจะได้ไม่แสบตานะครับผม นี่แล้วก็สามารถปรับสุดได้สว่างขนาดนี้เลยนะฮะ ดูดีมากๆนะครับสำหรับตัวเรือนเนี่ยจะมีปุ่มทั้งหมด 4 ปุ่มนะฮะนี่ครับด้านซ้าย 2 ปุ่ม ด้านขวา 2 ปุ่มนะครับผม ถ้าเกิดปุ่มด้านขวาเนี่ยกดปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นตัวที่เรียกว่า Quick Toggle นะครับจะเป็นตัวคำสั่งลัดนะครับ อยู่ตรงนี้ซึ่งสามารถกดเพิ่มได้ด้วยนะฮะสามารถเลือกกดเพิ่มได้ เพิ่มได้สูงสุดก็คือเนี่ยฮะมีเท่านี้นะฮะสามารถเพิ่มได้สูงสุดนะฮะคือ 2 หน้านะครับปุ่มด้านซ้ายนะฮะอันล่างเนี่ย กดปุ๊บเนี่ยจะเป็นเรื่องของ widget ครับนะครับนี่สามารถเลือก widget ได้จากตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งเราสามารถ ระบุเปลี่ยนตำแหน่งได้ด้วยนะเนี่ยลงมาล่างสุดนะครับ แก้ไขนะครับ สามารถเลื่อนตำแหน่งได้ว่าต้องการ เลื่อน widget ตัวไหนให้ไปอยู่ด้านบนสุดนะครับผมและสามารถปรับเอาความสำคัญได้อย่างตรงนี้นะฮะ ถ้าเกิดเป็นทางขวานะครับ กดปุ๊บเนี่ยจะเป็นเรื่องเมนูนะฮะตรงนี้เป็นในส่วนของเมนูนะครับ สามารถตั้งค่าตรงนี้ได้นะฮะรวมถึงเรื่องการตั้งค่าตรงนี้ด้วยนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้ นะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะฮะเรื่องการตั้งค่านะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นตัวขวาล่างตัวนี้ จะเป็นเมนูลัด ซึ่งเราสามารถตั้งได้นะว่าต้องการให้เป็นอะไรนะครับผม แต่ถ้าเกิดเราต้องการทัชที่หน้าจอเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ ลากลงมาปุ๊บก็จะเป็น Quick Toggle นะครับ ส่วนถ้าเกิด ลากทางซ้ายมาเนี่ย มันจะเป็นการแจ้งเตือนนะครับ นี่เห็นไหม การแจ้งเตือนดูดีมากนะ ก็คือว่าการแจ้งเตือนเนี่ยภาษาไทยไม่เด้งเลยนะครับตัวอักษรไทยไม่เด้งเลย แสดงผลสวยงามนะครับ แล้วก็สามารถตั้งค่าแอปได้ด้วยว่าต้องการแจ้งเตือนอะไรบ้าง อย่างผมตั้งเตือน Line ตั้งเตือน YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะครับ Messenger อย่างเงี้ยนะฮะสามารถตั้งตรงนี้ได้หมดเลยนะครับผม นี่นะฮะ แล้วถ้าเกิดลากมาจากด้านขวานะครับ ลากจากด้านขวาก็จะเป็นหน้าจอของเมนูนะครับลากด้านขวา ส่วนถ้าเกิดลากขึ้นมา นะฮะก็จะเป็น widget ละ นะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับผม นี่คือการใช้งานโดยรวมของ Smart Watch รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำการวัดค่าต่างๆของ Smart Watch รุ่นนี้นะครับ Kospet นะครับ Tank T3 Ultra นะฮะก็สามารถไปที่เมนูได้นะครับ แล้วก็วัดค่าต่างๆอยู่ตรงนี้เลยนะฮะก็เริ่มจากการวัดการนอนนะครับ เมื่อคืนนี้นอนไปกี่ชั่วโมง ผมนอนไป 8 ชั่วโมง 11 นาทีนะ นี่เราสามารถดูได้ด้วยครับว่าคุณภาพการนอนนอนเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะฮะ เมื่อคืนนี้นะ ผมก็หลับลึกไปชั่วโมงหนึ่ง39 นาทีนะ หลับตื้น 5 ชั่วโมง 25 นะฮะ REM นี่1ชั่วโมง 7 นาทีนะครับ แล้วก็ไม่มีการตื่นขึ้นมากลางดึกนะครับผม เจ๋งมากเลยนะ นี่ครับผม นอกจากนี้นะฮะก็จะเรื่องวัดความดันโลหิตนะครับ ตัวนี้วัดความดันโลหิตได้นะครับ ซึ่งจะเริ่มจากการวัดเลยนะฮะ วันก่อนผมวัดได้ 124 78 นะฮะ เดี๋ยวมาดูวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มวัดจึ๊บ นี่ครับผมความดันผมนะอยู่ที่ 127 นะครับกับ 73 นะครับเฮ้ยดีมากเลยนะความดันดีมากเลยฮะเดี๋ยวมาดูค่าอื่นกันนะครับผม นอกจากความดันโลหิตนะฮะก็มี SpO2 นะฮะนี่คือออกซิเจนในเลือดนะครับนี่ตอนนี้อยู่ 97% นะมันจะว่าเป็น real time นะครับนี่ตลอดทั้งวันนะฮะแล้วก็มีการวัดค่าความเครียดครับผมมาดูกันเริ่มวัดนะฮะ นี่สรุปนะครับการวัดความเครียดนะออกมาปกติเลยนะฮะ11นะครับคะแนนอยู่ที่51นอกจากความเครียดนะฮะยังวัดเรื่องของอารมณ์ได้ด้วยครับผมนี่นะฮะวัดอารมณ์เริ่มวัดนะครับ เนี่ยครับวัดออกมานะครับได้ค่าเงียบสงบนะครับนี่แปลว่าผมนี่เป็นอารมณ์สุนทรีมากในช่วงนี้นะฮะ <laughs> นอกจากนี้นะยังวัดมวลทั้งร่างกายได้ด้วยนะครับนี่วัดทั้งร่างกายนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ เนี่ยครับผลออกมานะฮะก็คือเป็นการวัดค่า3อย่างนะครับก็มีอัตราการเต้นหัวใจ SpO2 นะแล้วก็ค่าความเครียดนะครับตอนนี้อัตราเต้นหัวใจก็80นะครับ SpO2 ก็94นะฮะก็คือออกซิเจนในเลือดแล้วผลค่าความเครียดตัวนี้53นะครับนี่ตามนี้เลยนะฮะ ผมจะแนะนำแต่ละเมนูของ Smart Watch รุ่นนี้นะครับเริ่มจากการโทรนะรุ่นนี้สามารถ รับสายนะครับแล้วก็โทรออกได้นะครับผ่าน Smart Watch รุ่นนี้เลยนะครับนี่นะฮะสามารถโทรออกได้เลยนะครับเนี่ยผมจะโทรออกหาน้องชายผม นะครับตอนนี้โทรออกไปแล้วนะครับถ้าเกิดน้องชายผมรับสายเนี่ยผมก็สามารถคุยผ่านสมาร์ทวอทช์นี้ได้เลยหรือว่าถ้าเกิดมีสายโทรเข้ามาเนี่ยผมก็สามารถ โทรรับสายและโทรคุยได้เลยด้วยนะฮะ นี่ตามนี้เลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้จะมีเมนูก็คือมีรายชื่อติดต่อประวัติการโทรแล้วก็สามารถ ถ้าเกิดเราจำ ไม่มีประวัติการโทรใดๆอะฮะสามารถกดตัวเลขได้แล้วเพื่อโทรออกได้เลยนะฮะอย่างตรงนี้ครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็นกิจวัตรประจำวันนะฮะก็จะบอกว่าวันนี้เราเผาผลาญแคลไปเท่าไหร่แล้วแล้วก็ก้าวไปเท่าไหร่แล้วนะวันนี้ผมเดินไป 1,494 ก้าวนะครับโดยจะแล้วเวลาเนี่ยระยะทางเนี่ยก็ 1.13 กิโลนะฮะจะบอกตรงนี้หมดเลยนะครับผม แล้วตรงนี้ก็จะเป็นการออกกำลังกายครับซึ่งวันนี้ผมยังไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะฮะซึ่งปกติผมบอกเลยว่าผมไม่ใช่คนออกกำลังกายนะครับเป็นคนใช้ชีวิตประจำวันแบบประจำวันมากๆอะครับผม <laughs> แล้วตัวนี้ก็เป็นบันทึกการออกกำลังกายนะครับนี่เข้าไปก็จะมีการบันทึกนะฮะซึ่งตอนนี้เราไม่ได้ออกกำลังกายเราไม่มีการบันทึกไว้ ส่วนพวกนี้เราบอกไปตอนแรกแล้วนะฮะก็มีการเต้นหัวใจการนอนหลับความดันโลหิต SpO2 นะฮะความเครียดอารมณ์นะฮะแล้วก็วัดทั้งร่างกายนะครับแล้วก็มีเครื่องเล่นเพลงนะครับตัวนี้สามารถ กดเล่นเพลงได้นะครับซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนนะครับนี่ครับ นี่อย่างเช่นผม เปิดใช้ Spotify อยู่ นะฮะเปิดใช้ Spotify นะครับ นี่เปิดเพลงของไคลินนะฮะ เนี่ยผมเปิดเล่นเพลงอยู่นะครับก็สามารถใช้สมาร์ทวอทช์รุ่นนี้นะฮะ เพื่อที่จะบังคับการเล่นเพลงได้นะ นี่อยู่ตรงนี้ครับผมเปิดเป็น widget ไว้นะครับกดหยุดได้จึ๊บ นี่ หยุดเลยฮะนะฮะที่สมาร์ทโฟนก็จะกดหยุดทันทีนะครับนี่แล้วก็สามารถเลื่อน track ได้นะครับอย่างเช่นผมเปิดฟังอยู่เปิดละเปิดเล่นแล้วนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเลื่อน track นี่ครับสามารถกดเลื่อน track ผ่าน Spotify ได้นะฮะนี่ตามนี้เลยนะครับผมติดโฆษณาพอดีนะครับ <laughs> เนี่ยสามารถบังคับตัว Smart Watch เนี่ยเป็นเครื่องบังคับเครื่องเล่นเพลงได้นะครับผ่านสมาร์ทโฟนครับผม นี่ครับ นอกจากนี้นะก็จะมีระบบสั่งการด้วยเสียงนะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็เรื่องของสภาพอากาศนะครับสามารถ sync กับสมาร์ทโฟนได้นะฮะเป็นสภาพอากาศตัวนี้เห็นไหมซึ่งสภาพอากาศได้สวยงามมากนะครับวันนี้ผมอยู่แถวบางขุนเทียนนะวันนี้ฟ้าครึ้มนะครับอุณหภูมิตอนนี้33องศานะแล้วก็สามารถที่จะ ตรวจวัดทั้งวันได้นะว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับแล้วก็สามารถพยากรณ์อากาศของวันอื่นๆได้ด้วยผ่านสมาร์ทวอทช์เลยนะครับนี่ นะฮะนอกจากนี้ก็มีเข็มทิศนะครับจะมีฟังก์ชันเข็มทิศอยู่ตรงนี้นะ แม่นยำมากนะครับวันนั้นผมลองแล้วแม่นยำจริงๆครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัววัดความสูงนะครับแล้วก็ความดันเนี่ยฮะ วัดความสูงนะและความดันกดอากาศนะฮะอยู่ตรงนี้ครับผม แล้วจะมีฟังก์ชันการฝึกการหายใจด้วยนะฮะแล้วก็ตรวจการแจ้งเตือนต่างๆนะฮะซึ่งการแจ้งเตือนเนี่ยก็จะเหมือนที่ผมทดสอบให้ดูเมื่อกี้เลยนะครับผมซึ่งแสดงภาษาไทยได้อย่างแม่นยำมากแล้วก็มีนาฬิกาจับเวลานาฬิกาปลุกนับถอยหลังและเครื่องคิดเลขนะหน้าต่างเครื่องคิดเลขเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็สามารถกดเพื่อเป็นชัตเตอร์ควบคุมกล้องได้นะครับนี่ซึ่งเราจะ sync บอกให้ไปที่แอปกล้องเพื่อเปิดกล้องด้วยนะฮะ นี่ครับผม สามารถเปิดกล้องนะ ซึ่งถ้าเกิดเราเปิดกล้องตัวนี้ เปิดกล้องปกติของสมาร์ทโฟนเนี่ยมันจะไม่ทำงานนะ คุณต้องไปที่แอปพลิเคชันของมันนะครับ ชื่อ Kospet Fit นะครับ กดเข้าไปใน Kospet Fit นะครับ แล้วก็ทำงาน แล้วเราก็กดที่แอปกล้องนะฮะ นะครับผมตัวชัตเตอร์กล้อง นี่ครับ มันจะ sync เข้าไปที่โหมดกล้องทันทีนะฮะ แล้วก็สามารถใช้สมาร์ทวอทช์เนี่ยเป็นตัวกดลั่นชัตเตอร์ได้นะฮะ ผ่านตัวนี้เลยนะครับ สะดวกมากๆครับผม นี่นะฮะ เป็นอย่างนี้เลย นอกจากนี้นะก็จะเป็นเมนูของไฟฉายนะครับ ตัวนี้สามารถทำไฟฉายได้นะฮะ แล้วก็ค้นหาโทรศัพท์ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดเราลืมโทรศัพท์ไว้นะฮะ ลืมโทรศัพท์ไว้แล้วกดค้นหา นี่ มันจะเริ่มหาเลยนะฮะ แล้วจะมีเสียงแจ้งเตือนออกมาจากโทรศัพท์ เห็นไหมฮะ เสียงแจ้งเตือนจะดังขึ้นนะครับ เมื่อเราเจอเนี่ยเราก็กดหยุด ก็คือเจอละ แล้วถ้าเกิดมันหายอีกเราก็กดเริ่มเพื่อค้นหาโทรศัพท์นะครับผม อยู่ตรงนี้นะฮะ ส่วนอันนี้ก็คือการวัดสุขภาพสุภาพสตรีก็คือวัดเรื่องรอบเดือนนะครับ นี่ครับ วัดตรงนี้เลยนะครับเหมาะกับผู้หญิงมากๆ ส่วนการตั้งค่านะครับ ก็คือการเปลี่ยนหน้าจอ watch face นะครับเนี่ยสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งสามารถ sync กับตัวสมาร์ทโฟนได้นะ sync กับตัวสมาร์ทโฟนได้นะ อย่างเช่นผมเลือกตัวนี้ไว้ อันนี้คือที่ผมโหลดเพิ่มนะ แล้วมันจะ sync กับตัวสมาร์ทโฟนนะครับ ในการที่จะดาวน์โหลดหน้าจอ watch face นะครับ ซึ่งเลือกจากตรงนี้ ร้านค้าหน้าปัดนาฬิกานะ กดเข้าไปเลือกได้นะครับ นี่ครับ นี่สามารถกดเข้าไปเลือกได้ อย่างเช่นเราเลือกหน้าจอสักจอหนึ่งขึ้นมาหน้าปัดนาฬิกาสักจอหนึ่งนะอย่างเช่นอันนี้ถ้าผมเลือกอันนี้นะครับผม เนี่ยมันจะแจ้งว่ามันถึงขีดจำกัดแล้ว เราสามารถเลือกได้สูงสุดคือ 4 อันนะครับ เลือกได้ 4 อัน แต่ถ้าเกิดเราเลือกเต็มแล้วเนี่ยเราต้องลบอันเก่าออกนะครับ เพื่อแทนที่นะครับ นี่ครับ sync หน้าปัดนาฬิกากำลังดาวน์โหลด เริ่ม sync ละครับผม มันก็จะ sync ทันทีนะฮะเนี่ยมาละนี่หน้าปัดสวยงามเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดจะดูนะครับว่าเฮ้ยเราโหลดอะไรไปบ้างนะครับ เราสามารถไปที่หน้าปัดนาฬิกาของฉันนะครับมันจะโชว์ว่าในอดีตเนี่ยเราเคยโหลดอะไรแล้วบ้างนะครับถึงแม้ว่ามันจะลงได้4อันนะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณต้องการ sync หน้าปัดที่เราเลือกไว้แล้วใหม่คุณสามารถไปที่หน้าจอตรงนี้นะฮะแล้วก็สามารถเลือกอันเก่าเพื่อจะ install ลงไปได้เลยนะครับ จากตรงนี้ครับผม นี่ครับ ตามนี้นะฮะสำหรับเรื่องหน้าปัดนาฬิกานะครับผม โอเค นอกจากนี้นะฮะก็จะเป็นเรื่องของเรื่องภาษานะครับ ตัวนี้จะรองรับภาษาเยอะมาก ก็จะตามแอปก็คือเราต้องไปเลือกที่ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ครับ Kospet Fit นะครับผมในการเลือกภาษานะครับ แล้วก็สามารถเลือก Always on Display ได้ด้วยนะ ตัวนี้คือถ้าเกิดคุณต้องการหน้าจอแบบประหยัดพลังงานอ่ะอยากจะเปิดหน้าปัดแบบว่าที่มันไม่กินแบตมาก คุณเลือกที่ Always on Display ได้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเรื่องของความสว่างนะครับ ก็สามารถตั้งความสว่างได้จากตรงนี้ หรือว่าจากเมื่อกี้ก็ได้นะครับ นี่แล้วก็สามารถเลือกว่าให้พลิกข้อมือยกข้อมือขึ้นเพื่อให้จอติดขึ้น หรือว่าจะให้สลับหน้าปัดนาฬิกานะครับ เมื่อเราขยับหน้าจอก็ได้นะฮะอย่างเช่นเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเพื่อจะขยับตัว หน้าจอได้ แล้วตัวนี้คือแตะเพื่อปลุกถ้าเกิดคุณติดตั้งครั้งแรกเลยอ่ะมันจะไม่มีฟังก์ชันตัวนี้นะคือมันจะปิดไว้ตอนแรกจะปิดไว้นะฮะแต่พอปลุกไม่ติดก็คือการแตะหน้าจอเพื่อให้ปลุกหน้าจอติดขึ้นมันจะปิดไว้นะซึ่งคุณก็เปิดตรงนี้ นะครับหลังจากนั้นเวลาคุณแตะหน้าจอมันก็จะติดทันทีเลยนะครับ หลายคนมาถามผมไงว่าทำไมพี่ทำไมผมไม่สามารถแตะหน้าจอเพื่อปลุกได้เพราะว่าคุณปิดตรงนี้ไว้นะฮะคุณต้องมา setting อยู่ที่ตั้งค่านะครับเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้มันดับแล้วผมก็ปลุกได้ด้วยการแตะนะครับผม ไม่ต้องกดปุ่มนะครับ ส่วนนี้เสียงและการสั่นนะครับแล้วนี่คือเรื่องของธีมนะฮะ ธีมก็คือการทำงานของหน้าเมนูนะฮะสามารถเลือกหลายแบบแต่ผมลองแล้วนะครับผมว่าแบบรายการเข้าใจง่ายที่สุดนะฮะอย่างเช่นผมเลือกแบบรังผึ้ง นะครับแล้วออกไปนะฮะแล้วก็เนี่ยมันจะทำงานเป็นรังผึ้งเลยนะครับ แล้วคุณก็เลือกแตะนะครับว่าต้องการเมนูตรงไหนนะฮะนี่นะครับซึ่งผมบอกแล้วว่าแบบรายการเนี่ยดีที่สุดนะฮะเข้าใจง่ายที่สุดมีหลายแบบเลยนะฮะสามารถเลือกได้ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรหัสผ่านนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้คนเข้ามาใช้สมาร์ทวอทช์ของคุณได้นะฮะอันนี้เวลาและวันที่นะฮะโหมดห้ามรบกวนนะครับแล้วโหมดการจับการเล่นกีฬาก็คือว่าถ้าเกิดคุณต้องการให้ตั้งแบบ auto อ่ะว่าคุณกำลัง ทำตัว sensitive อยู่อ่ะกำลัง sensitive กำลังเริ่มวิ่งแล้วนะคือคุณไม่ต้องมานั่งเปิดไงว่าเฮ้ยคุณกำลังจะวิ่งนะอะไรเงี้ยไม่ต้องเปิดไว้คุณสามารถ ตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับว่าคุณกำลัง จะออกกำลังกายแล้วนะฮะก็จะจับทันทีเมื่อคุณกำลังวิ่งหรือว่าทำอะไรเหมือนกับการออกกำลังกายอ่ะมันจะ detect ทันทีว่าคุณกำลังออกกำลังกายอยู่นะครับสามารถตั้งตรงนี้ได้นะครับผม ส่วนตัวนี้คือการตั้งค่าปุ่มลัดอย่างที่ผมบอกปุ่มนี้นะครับปุ่มนี้นะฮะก็คือการตั้งค่าปุ่มลัดนะครับอยู่ตรงนี้ ซึ่งสามารถเลือกได้ว่าจะเลือกอะไรบ้างอย่างตรงนี้นะครับ เนี่ยอย่างเช่นตอนนี้ผมก็เลือกแบบ auto เลยว่าเป็น อัตราการเต้นของหัวใจซึ่งสามารถเลือกอย่างอื่นได้นะอย่างเช่นบางคนต้องการแบบเฮ้ยอยากโทรออกอย่างรวดเร็วอ่ะคุณสามารถเลือกเป็นการโทรได้นะนี่พอกดโทรปุ๊บนะครับ เนี่ยพอกดโทรปุ๊บนะ เวลาคุณกดตัวนี้ปุ่มลัดนะ มันก็จะไปที่หน้าการโทรเลยนะครับอย่างง่ายดายนะฮะรวดเร็วมากนะครับสะดวกมากๆก็คือเวลาคุณพกสมาร์ทวอทช์รุ่นนี้คุณแทบไม่ต้องหยิบมือถือออกจากกระเป๋าเลยนะ <laughs> คุณสามารถโทรเข้าโทรออกก็ผ่านตัวนี้ได้เลยนะครับลัดเลยนะฮะทันทีครับผม ง่ายมากๆครับผม ส่วนนอกจากนี้นะฮะก็จะเป็นเรื่องของการล็อกหน้าจอนะฮะแล้วก็ QR code นะครับเพื่อที่คุณต้องการ sync กับสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นๆนะฮะสามารถเลือกจากตรงนี้ได้ นะครับ นี่แล้วก็เมนูระบบก็คือคุณสามารถ restart เครื่องได้นะฮะหรือปิดเครื่องหรือว่าจะ reset ก็ได้เหมือนเวลาคุณต้องการล้าง ประวัติของสมาร์ทวอทช์รุ่นนี้คุณสามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อ reset เครื่องเพื่อเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นได้นะครับแล้วตัวนี้ก็เกี่ยวกับก็คือ เป็นข้อมูลต่างๆของสมาร์ทวอทช์รุ่นนี้นะฮะชื่ออุปกรณ์ Tank T3 Ultra นะครับต่างๆตรงนี้นะฮะเวอร์ชันอะไรนะฮะ ว่าเราอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดหรือยังนะครับนี่คือทั้งหมดนะฮะของเมนูของสมาร์ทวอทช์รุ่นนี้นะครับ Kospet Tank T3 Ultra ครับ สมาร์ทวอทช์รุ่นนี้นะครับ Kospet Tank T3 Ultra นะจะเชื่อมโยงกับตัวแอปพลิเคชันนะครับชื่อ Kospet Fit นะครับรุ่นนี้สำหรับแอปตัวนี้นะฮะมันรองรับทั้งตัว Android และ iOS เลยนะก็คือใช้ตั้งแต่มือถือ Android แล้วก็ iPhone นะครับใช้ผ่านตัวนี้ได้เลย Kospet Fit นะครับ เปิดขึ้นมานะฮะ นี่เปิดขึ้นมานะฮะก็จะมีเมนูทั้งหมด4เมนูด้านล่างนะก็จะมีหน้าแรกนะครับอันนี้ก็คือจะบ่งบอกถึง สุขภาพเรานะว่าเราทำอะไรบ้างนะฮะในแต่ละวันนะครับอยู่ตรงนี้เลยทั้งหมดนะฮะ ก็เลยเรื่องข้างบนนี้จะเป็นเป้าหมายนับก้าวนะฮะระยะทางแคลอรี่นะที่บอกผ่านแล้วก็การเต้นของหัวใจนะฮะซึ่งจะวัดตลอด 24 ชั่วโมงนะตัวต่อมาคือการนอนเนี่ยที่ผมบอกเมื่อกี้นะ กดเข้าไปดูนะฮะสุขภาพการนอนนะฮะจะมาบอกคุณภาพที่เรานอนทั้งหมดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีการวิเคราะห์การนอนหลับให้เราด้วยนะครับเขาบอกผมนอนดึกเกินไปนะฮะแล้วก็นอนหลับลึกน้อยเกินไปนะ <laughs> น้อยลงจากบนก่อนนะฮะ นี่คือทั้งหมดนะฮะของการนอนหลับนะครับผมแล้วก็ อัตราการเต้นหัวใจนะฮะนี่จะบ่งบอกมาเลยนะว่าเฮ้ยละเอียดมากนะฮะว่ามีเวลาพักเท่าไหร่อุ่นเครื่องเผาผลาญไขมันอะไรอย่างเงี้ยบอกหมดเลยนะ นี่บ่งบอกหมดเลยแล้วก็เต้นหัวใจนะฮะ เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมอยู่ตรงนี้นะฮะ สุดมากนะครับแล้วก็มีออกซิเจนในเลือดตอนนี้ 99% นะครับผมและเรื่องความเครียดความดันโลหิตอารมณ์นะฮะวัดจากตรงนี้เราสามารถแก้ไขได้ด้วยนะครับว่าต้องการเรียงอะไรมาอะไรขึ้นก่อนนะจากตรงนี้นะครับ ตามนี้เลยนะฮะต่อไปก็คือหน้าของกีฬานะครับคุณสามารถเล่นกีฬาได้สูงสุดถึง170เลยนะ170กิจกรรมนะครับผมไม่ได้มีแค่นี้นะฮะเยอะมากนะครับผม มันจะเป็นแยกย่อยอยู่ในนี้นะครับแล้วสามารถน่าจะดาวน์โหลดเพิ่มได้นะครับในอนาคตนะฮะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะการเล่นกีฬา นะครับแน่นอนว่าผมไม่ได้เล่นเลย <laughs> นะฮะอันนี้ก็คือเรื่องของอุปกรณ์นะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงตอนนี้ผมซิงค์กันอยู่นะตอนนี้แบตเหลือ 93% นะครับนี่เชื่อมต่ออยู่นะและที่บอกไปเมื่อกี้คือร้านค้าหน้าปัดนาฬิกาก็คือ Watch Face นะฮะอยู่ตรงนี้เลย นะครับ นี่สามารถเข้าไปดาวน์โหลดเพิ่มได้จากตรงนี้นะฮะ Watch Face นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะมันสามารถเลือกหน้าปัดที่กำหนดเองได้ด้วยนะครับนี่สามารถเลือกได้นะหน้าปัดที่กำหนดเองนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ เลือกรูปได้ว่าต้องการใช้รูปไหนในการ ตั้งเป็น หน้าปัดนาฬิกานะครับเดี๋ยวทำให้ดู เริ่มแรกก็คือเลือกจาก ในเครื่องเรานะครับเลือกจากอัลบั้ม นะครับแล้วก็เลือกนะฮะเลือกรูปไหนดีนะรูปไหนดีนะ รูปไหนดีนะ นะครับเอาเป็นรูปผมแล้วกัน นะครับเป็นรูปหน้าผมนะครับเชิบ แล้วก็เลือกนะฮะเลือกเลย นี่เลือกแล้วนะครับเป็นหน้าปัด หน้าผมนะฮะ นี่ครับผมซิงค์กันเรียบร้อยแล้วก็จะได้หน้าปัดนาฬิกาที่เป็นหน้าผมอย่างนี้เลยนะฮะโดดเด่นมากๆนะครับ <laughs> หรือจะใช้รูปอะไรก็ได้นะฮะเป็นรูปอาม่ารูปแฟนรูปแมวรูปอะไรก็ได้นะฮะของเรานะครับก็จะเป็นหน้าปัด Watch Face ที่เป็น original ของเราโดยเฉพาะเลยนะฮะนี่ตามนี้เลยนะฮะ นอกจากนี้นะครับก็ จะเป็นเรื่องการแสดงผลต่างๆนะฮะเรื่องความสว่างหน้าจอสามารถปรับจากตรงนี้ได้นะครับก็สามารถปรับได้ตั้งแต่30ตั้งแต่ 5 วินะฮะสามารถเลือกแต่ 5 วิจนถึง 60 วินาทีนะครับ เลือกจากตรงนี้ได้นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นการยกข้อมือขึ้นเพื่อเปิดหน้าจอ สามารถเปิดปิดจากตรงนี้ได้นะครับผม แล้วก็ค้นหานาฬิกา นะครับ นี่ค้นหาละ อย่างเช่นเราทำนาฬิกาหายสามารถเลือกค้นหาจากตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับผม ถ้าเจอปุ๊บเราก็กดปิดนะครับ ว่าเราเจอละค้นหานาฬิกานะ ส่วนนี้คือตั้งค่าสภาพอากาศก็คือ เราสามารถตั้งอุณหภูมิได้ว่าจะเซลเซียสหรือฟาเรนไฮต์นะฮะแล้วอย่างตรงนี้นะครับแน่นอนคนไทยก็ชินกับการใช้เซลเซียสนะครับ นี่ ส่วนการตั้งค่าเพิ่มเติมต่างๆ ก็นี่เลยฮะโหมดรบกวนถ่ายภาพระยะไกลที่ผม โชว์เมื่อกี้ฟังก์ชันนั้นนะฮะแล้วก็ค้นหาโทรศัพท์นะครับ การตั้งค่าเครื่องนะครับว่าจะใช้เป็นระบบอะไรระหว่างเป็นแบบ เมทริกนะฮะหรือ Imperial นะครับเลือกจากตรงนี้ได้นะฮะแล้วก็วัดอุณหภูมินะฮะระบบเวลาด้วยว่าจะนับเป็น 12 ชั่วโมงหรือ 24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็หน่วยของน้ำหนักนะฮะผมก็วัดเป็นกิโลนะครับผมอยู่ตรงนี้ นะฮะแล้วก็การตั้งค่าภาษานะครับ บอกเลยว่ารองรับภาษาเยอะมากนะฮะนี่รองรับภาษาเพียบเลยนะครับผมแน่นอนว่าผมเลือกภาษาไทยนะภาษาเยอะจริงๆนะครับตัวนี้ อินเตอร์สุดๆนะครับที่สำคัญในไทยนะฮะก็คือรับประกันนะครับ2 ปีเลยนะโอ้สุดยอดเป็นไหมรับประกัน 2 ปีเลยนะครับ แต่ว่าต้องซื้อกับตัวแทนจำหน่ายที่ถูกต้องของทาง Kospet Thailand นะครับผม นี่นะฮะ โอเค ตัวนี้เป็นการตั้งค่าสภาพอากาศนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะฮะแล้วก็ เรียบร้อยกันนะครับเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้เป็นการแจ้งเตือนสายเรียกเข้านะฮะตั้งค่าจากตรงนี้ได้นะครับ ว่าจะให้ตั้งเตือนเลยหรือว่าจะให้delay อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราไม่ต้องการรับผ่านสมาร์ทวอทช์อะไรอย่างเงี้ย การตั้งค่าแจ้งเตือนผ่าน SMS นะครับนี่การตั้งค่าแจ้งเตือนผ่านแอปนะครับเลือกจากตรงนี้ได้เลยนะฮะมีแอปให้เลือกเพียบมากนะฮะซึ่งก็คือแอปที่เราลงบนสมาร์ทวอทช์รุ่นนี้แหละไอ้สมาร์ทโฟนรุ่นนี้แหละเราสามารถตั้งค่าได้ว่าจะแจ้งเตือนอะไรบ้างเลือก Instagram YouTube นะครับ Messenger Facebook X อะไรพวกนี้นะครับ Line อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยฮะสามารถเลือกได้นะครับผม นี่นะฮะ เป็นประมาณนี้นอกจากก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ติดตามสุขภาพที่อยู่ SMS นะครับ ปรับปรุงระบบก็คือเวลาคุณต้องการ อัปเดตเวอร์ชันนะสามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับนาฬิกาสมาร์ทวอทช์รุ่นนี้สามารถอัปเดตเวอร์ชันได้นะ อันนี้คือผมอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะฮะอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นไม่แน่ใจผมบอกไปหรือยังนะครับ ก็คือถ้าเกิดคุณใช้ iOS เนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณใช้ iOS เนี่ย เวลาคุณ เชื่อมต่อกับแอปครั้งแรกอะเวลาใช้ iOS เนี่ยพวกฟอนต์ต่างๆจะลอยนะคุณต้องอัปเดตเวอร์ชันนะครับเป็นเวอร์ชันล่าสุดจะหายนะครับแต่ถ้าเกิดคุณใช้ Android เนี่ยจะไม่เจอปัญหานี้เลยนะครับใช้ได้ปกติเลขจุดหนึ่งนะฮะก็คือถ้าเกิดคุณใช้เป็น iOS เนี่ย เวลาคุณ sync กับ สมาร์ทโฟนเนี่ยการตั้งค่าการนอนหลับอ่ะมันจะไม่มาด้วย มันต้องข้ามเป็นวันเลยครับกว่าจะมา แต่ว่าถ้าเกิดใช้ Android เนี่ยไม่มีปัญหานี้เลย มันจะ sync ทันทีครับผมนะครับ ก็เจอแค่ 2 ประเด็นนี้นะที่ผมเจอเป็น bug นิดเล็ก ๆ ซึ่งผมสอบถามทางแบรนด์แล้วเขาบอกว่ากำลังแก้ไขอยู่ จะมีการอัปเดตเวอร์ชันให้แน่นอนนะครับสำหรับคนใช้ iOS นะครับ หายแน่นอนไม่ต้องห่วงนะฮะ ต้องบอกว่าแอปใช้งานง่ายเนาะแอปถ้าใช้งานง่ายและหน้าตาสวยมากนะครับ เหมาะมากๆ คือผมลองใช้มาอาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมชอบมากเลยนะ ผมรู้สึกว่า เฮ้ยคุณไม่ต้องเสียเงินเยอะอ่ะคุณไม่ต้องเสียเงินเยอะ คุณก็สามารถได้สมาร์ทวอทช์ดีๆ อย่างนี้แล้วอะฮะทั้งแอปที่มีคุณภาพนะครับ และตัวสมาร์ทวอทช์ที่ น่าใช้มากๆนะฮะสำหรับสมาร์ทวอทช์รุ่นนี้นะครับ Kospet Tank T3 Ultra นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะฮะรุ่นนี้ผมใช้มาอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ ตอนที่ผมใช้ถึงวันที่ 7อ่ะ ผมอึ้งมากเลยนะ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนไว้ตลอดนะครับ คือแบตเตอรี่เหลือ 26%ในวันที่ 7อ่ะ เออแบตอึดมาก แบตอึดมากๆนะฮะรุ่นนี้คือถ้าเกิดคุณต้องการสมาร์ทวอทช์นะครับที่แบตอึดรุ่นนี้ผ่านแน่นอนนะครับ ดีมากๆนะฮะ แล้วก็ราคาเปิดตัวนะครับ ถูกมากๆนะฮะตัวนี้ราคาเปิดตัวแค่ 3,990 บาทเท่านั้นนะครับ คุ้มมากๆ แล้วถ้าเกิดคุณซื้อผ่านช่วง 9.9 นะฮะซึ่งตอนนี้โปรเนี่ยก็ยังอยู่นะฮะจะเหลือ 3,000 ต้นๆเองนะเนี่ยครับสายก็เป็นแบบสายซิลิโคนนะครับ แล้วก็เป็นสายแบบปกติเลยนะฮะเป็นสายแบบเข็มอย่างเงี้ยครับผมสามารถซื้อสายนาฬิกาทั่วไปสามารถมาเปลี่ยนได้เลยนะ มาตรฐานมากๆนะครับ เปลี่ยนง่ายๆนะฮะตัวนี้ใช้สายขนาด 22 มิลนะอย่าซื้อผิดนะครับ 22 มิลเท่านั้นนะครับ ข้างในนะฮะเห็นไหมด้านในนะครับเป็นสแตนเลสเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเซ็นเซอร์ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเขียนมาตรฐาน military grade นะครับผมดูดีมาก นี่เลยครับผมราคาดีมากๆนะครับ ราคาเพียงแค่ 3,990 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วถ้าเกิดซื้อตอนนี้ก็ 3,000 ต้นๆ ผมว่าสุดคุ้มเลยนะฮะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับตัวนี้เลยครับ Kospet Tank T3 Ultra Smart Watch สุดทนทาน แล้วก็ราคาดีมากๆ ผมบอกเลยว่าประสบการณ์การใช้งานเนี่ยระดับพรีเมียมนะครับ ในราคาเบาๆครับผม สวัสดีครับ